ใหญ่กว่าหน้าหนูอีก
แม่น
ว่าหนูหน้าหนูใหญ่เลย
คักๆ โอ้ย
คันคนก็สิเป็นคนอ้วน
แม่น เห็ดเต็มจอพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเก็บคราวเดียว โอ้ย อันลืมสิเอาแต่แนวปัดพุ้นนะ นั่งปุ๊บ แมงมาปั๊บ มาตัดขาฟินๆ กันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บฟินขนาดนั้นแล้วตัดขาจะฟินขนาดไหน ถ้าหมู่เจ้าบ่เบิ่งหมู่เจ้าก็สิบ่ฮู้นะว่าฟินขนาดใด หมู่เจ้าต้องเบิ่งเด้อ นี่ เบิ่งนี่ แล้วก็สิเอาใส่กะต่านำน้อง เพราะว่าเห็ดเก็บมื้อนี้บ่เอาเด้อจ้ะ หนึ่ง มาดามตู้เย็นพังอยู่ แล้วก็ตากบ่ทันได้เบิดอยู่ที่เก็บไปเที่ยวก่อนก็ได้ นี่ก็สิเก็บให้น้องเพิ่น เพิ่นสิเอากลับไทยจ้ะ เก็บให้แม่น้องอีมีน น้องหญิง อีหวึง เอิ้นแต่กันอีหวึง อีหวึง หวึงภาษาบ้านเฮาก็เป็นน้องฮักน้องแพงหั่นล่ะพี่น้องจ๋า งามคัก ก็สิเอาดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ สิเอาไปต้มข้าวต้ม ดอกนี่ สงสัยสิได้แต่หัว ว้าย สงสัยสิได้แต่ส่วนหัวเด้อจ้ะเด้อ ขามันบ่ค่อยงาม โอ้ย ท้องมาดามฮ้องยามใดก็หิวแต่ข้าว มันห่วงแต่นำป่าเห็ด ข้าวน้ำบ่ค่อยได้กิน จ่อยแล้วล่ะ เลยสิจ่อย <laughs> ท้องฮ้องกอกกอกอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดแซ่บ เบิ่งนี่ งาม บ่เอาบ่ได้แล้ว งามขนาดนี้ โอ้ย แมงมาแล้ว โอ้ย แมงจ๋า แพทตั้งตัดขาอัน แม่ลูกอ่อนเพิ่นหาเห็ดต่อ ตัดฝ่าวเลยพี่น้อง เพราะว่าสิได้ไปต่อ แล้วน้องเพิ่นสิได้ไปหับลูกชาย แต่ว่าสิพากันไปอีกป่าหนึ่งเจ้าถ้ารับชมคลิปวิดีโอกันแล้วกัน เดี๋ยวสิพาไปเก็บ ออกป่าแต่ละเทื่อมันบ่ได้ย่างป่าเดียวเด้ ห้อยถาก เดี๋ยวเพิ่นเอาไปเพิ่นก็สิเอาไปฝานฝาน ฝานฝานแล้วก็เข้าช่องฟรีซเลย ตัดออกหลายเนี่ยเด้อนี่เน่า อันนั้นกินเพิ่น ถ้าเห็ดงามๆดอกใดงามๆเฮามันเสียหน่อยเฮาก็บ่ได้ตัดออกหลายดอกพี่น้อง นี่จังสี่เห็นบ่ เจ้าอย่าฟ้าวด่าข่อยเด้อ <laughs> ว่าตัดคือตัดขาออกหลายมันสิว่าล่ะ ถ้าหม่องใดถ้าเกิ่งถ้ากินเฮาก็ต้องตัดออกได้นี่เอาออกในจักหน่อยเนาะ ธรรมดาล่ะ วาย โอ้ยยุงยุงยุงอย่ามากัดข่อย อันนี้อุ้ยเบิ่งแต่พี่น้อง ตีมันก็มันสิได้ตัดออกหลาย มีอีกบ่ ดอกนี่แหมงามเนาะ
มาเมื่อวานนี่ตุมุเตมิ
แม่นถ้ามามื้อวานนี่ตุมุติมิ
ป้าดอกเห็ดนะ
เบิ่งยุง
ตัดขา MADAM HED
โอ้ยมักคัก ถ่ายถ่ายลงโซเชียล กำลังจ่มให้ยุงจงเห็บจงให้มัดอยู่นี่เห็นบ่นี่นี่คือมัดคือเห็บเลย
ดอกตุ่มๆให้เขาเก็บไว้ถ้าไปนั่น
แกงเออมันซ้ำน่ะมันก็พออยู่ดอก
โอ้ยหน่อยโพด
เออก็สิเอาใส่ร่วมก็สิที่เหลือก็สิเอาใส่นี่คอยไปถ่ายใส่ตัดเลยตัดซอยกันเฮาสิได้ไปต่อ
อ๋อ
<laughs> พี่น้องมึงพุ่นนะเบ้ยยกขึ้นนะเบิ่งยกขึ้นนะ
ใหญ่กว่าหน้าหนูอีก
แม่น
ว่าหนูหน้าหนูใหญ่
คักคักโอ้ยดอกอวบ ดอกใหญ่เบิ่งดอกนี่ตัวว่าดอกนั้นใหญ่เบิ่งพุ่นนะ
แต่มันคนหรือฉันคนอ้วน
แม่นแต่ว่าใหญ่ๆกับขาเราส่วนมากขาอุ้ยขาบ่เสียเนาะ
ขางามอยู่
อันนี้เบิ่ง ปุ่นนะตัดออกหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปุ่นนะเออเจ้าอย่าเสียดายเด้อ
ขอได้นะ
เอาเลยเอาเลยจัดการเลย อัน ทองก็ห้องห้องห้องคล้ายหนาคักทองก็ได้ มันเต็มแล้วก็เอาใส่นี่คอยไปถ่ายใส่รถมันสิหนัก ให้มันเทียงเทียงกัน มันสิได้ถือออกจากป่าบ่หนัก
แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีอยู่หนูกระตาเอ็กซ์ตร้ามัน
แม่นเฮาก็สิมีเส้นเองนั่นล่ะ <laughs> พูดได้เพิ่นคันเว้าเรื่องเห็ด มีหัวเซิงมีหัวเส้นกันไปได้พี่น้องนี่มันโลม ตัวใดมันโลม ตัดออกหลายเติบ
อืมเบิ่งดูนะ ถ้าเมื่อวานนะป้าอุ้ยเสียดายเห็ด
แม่น อันเพิ่นกินไว้ไทใดอันเสียนอีหยังนี่เนาะ
อืม
นอนเนินนี่คืนเดียวซ้ำนั่นล่ะเนาะ อันว่าพื้นเพิ่นกินนะเนี่ยเพิ่นอยู่ในดินจะเป็นโตแนวใดเนาะ เว้าก็เว้าซะเถาะให้เว้าเนี่ย เป็นโตแนวใดบุอันแนวจอเป็นแมงจังซี่นี่ไหมพี่น้อง ถ้าเสียนดินไอ้ โตยาวๆนั่นหูอยู่ เนี่ยแต่ว่าเหลืองๆเนี่ยมันคือโตอีหยังเนี่ย
ถ้าว่าขึ้นลาบ่แม่นดอกมันต้องเป็นอิหยังกินแล้วต้องเป็นว่าเชื่อหยังกิน
เสียนเพิ่นเอิ้นเสียนดิน ฮือเสียนดินฮือแมงอีหยังมอดบ่ จักอีหยังดอกโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเอา ตัดเด้อดอกใหญ่ๆนั่น
อืม เห็นป้าพรแล้วหอบไปหลังกล้องนั่นน่ะ
แม่นแต่เลือตนเราจังว่า
สองกอง
อัน เราก็ออกไปก่อนเฮาเนาะ พี่เอิ้นพี่เพิ่นได้ เอิ้นพี่เอิ้นเพิ่นพี่ <laughs> แล้วเพิ่น
อืม แล้วก็อายุบ่ทันได้หลายบ่หนูบ่ได้เบิ่งหน้าเลาคัก
บ่ เพิ่นบ่แม่นสิอายุรุ่นประมาณสิบ่แม่นจัก50บ่ถึงบ่
สิประมาณนั้น
นี่ อยากฮู้คักโตแบบนี้ เสียนดินคักๆล่ะนี่อีหยังก็เขาเอิ้นแมงอีหยัง แมงจอ โอ้ยท้อง ขายหนาคัก บ่ไหว มาทางพุ่นละพุ่นน่ะเบิ่งทีละ โอ้ยท้องท้องท้อง ใจเย็นๆจ้ะ แต่กระดังกูดกูดกูดอยู่ จังหนึ่งเพิ่นก็สิว่าเฮาตดล่ะเฮาบ่ได้ตด
ท้อง
ท้องห้อง ลางมื้อก็อันกินหลายก็เป็นแบบ เป็นปวดปวดปวดอยู่แหม คันกินหลายนั่น มันเหลือง แม่นอยู่คือเบิ่งว่านั่นล่ะ คือน้องเพิ่นว่าถ้าเฮามาเมื่อวานนี่เฮ็ดสิกำลังดีเนาะ
อืม
คือสิแบบตะมุติมิอยู่นั่นนะอุ้ยเว้ามาละคันแขว
แล้วเราก็โชคดีอยู่ไปสองป่าเราก็ได้สองป่า
ว้าย ได้ทั้งสองป่า
เห็นงานสองป่า
โชคดีล่ะ ถ้ามีพื้นที่อีกบอกเด้อ ยังมีอยู่มันบ่
คิดว่า
โอเคเดี๋ยวไปเก็บมือใหม่เดี๋ยวสิเอาแวะเข้าไป ไว้อยู่เฮือน ให้
หนูบังคับผัวหนูบ่ให้ซื้อเนื้อมันแล้วหนูว่าหนูสิเอาเห็ดใส่
แต่ว่า บอกเรา
มันดูละดอกงามๆมือขามัน
แม่นนั่งว่ะเนี่ยถ้าดอกน้อยๆจังสิเห็นบ่เพิ่นบ่ค่อยเป็นหยัง เอาให้ตัดดอกสุดท้ายงามๆเอามาใส่พี่มันสินัก คอยไปทายอัน ออกเอาโอ้นี่ดอกหนึ่ง คอยไปทายใส่รถเอา
เบิ่งหอยมันกินพี่น้อง
แม่น
มันดูละ
ตัวนี้มันยุงสิเอาออกรถละเบิ่งก่อนขาเพิ่นงามก่อนงามอยู่ โอเค
ป้าเห็ดปลาหนูเราได้หลายเติบ
อุ้ย เฮามาข้าวเดียวนึงเนาะ ย่างเขามาก็ว่าแม่นพ่อโลด ย่างเขาก็ว่าได้แม่นวีดวาดกรีดกาดโลด
แต่ว่าปลาหกดีนะเพิ่นตัดอันนี้ลง
เพิ่นตัดอันนี้เพิ่นก็คือปลาเดี๋ยวค่ะมีเวลาสิพาไปปลาบาสุบแต่ว่าเขาตัดต้นไม้ใส่ มันไอ้สิได้หูปลาไว้อะนะ เฮ็ดปลานั่นก็งามดอกงามคือกัน โอเคอู้ไปพ่อแม่พี่น้องไปสิพาลุยต่อไม่พูดมากทำเพลงนะคะนี่สองกระตาเต็มเลย
เนื้อเน้นๆ
เน้นๆจ้ะดอกใหญ่ๆงามๆไป เจอกันคลิปหน้าจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ